จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ว่าเธอมีใจให้ แต่บางทีเหมือนไม่มี ก็เดาใจเธอยาก ไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอด ถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ช่วยกันร้องนะคะ ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอดังอีกหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ช่วยกันร้องช่วยกันเต้นนะ ขอบคุณป้ายไฟด้วยนะ เอาโยกหน่อยเร็ว
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
ที่นี่คือที่ไหนคะขอเสียงหน่อยเร็ว ชลบุรี ศรีราชา ฮะ แหลมฉบังอุ้ยทำไมหลายอำเภอจังเลยอะ ตกลงที่นี่คือที่ไหนคะ เครือสหพัฒน์ศรีราชาถูกต้องไหมคะ ที่นี่เรียบร้อยมากเลยรู้ตัวไหมคะ คนเยอะมากเลยทุกคนส่งเสียงหัวเราะหมดเลยแต่ว่าถือแต่กล้องไม่มีใครช่วยคริสเต้นเลยอะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งทีได้ไหมคะ1 2 3ขอบคุณมากค่ะวันนี้ไม่ได้มาดูคริสมาตลาดเฉยๆใช่ไหม มาตลาดอยู่แล้วแล้วก็เลยเห็นแบบอุ้ยมีเสียงผู้หญิงใครก็ไม่รู้ร้องเพลงเลยเดินมาดูใช่ปะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวจริงๆวันนี้ค่ะคริสมีอีกหนึ่งเพลงแล้วก็ที่เมื่อกี้ถามว่าที่นี่คือที่ไหนทำไมเรียบร้อยขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆคริสไปหลายจังหวัดหลายอำเภอค่ะแล้วหลายๆจังหวัดหลายอำเภอเนี่ย เขาก็จะมีตัวจี๊ดของที่นั่นเขาก็จะมี น้องลูกสาวแถวนี้มีลูกสาวไหมอะมีไหมคะพี่ไก่ อำเภอนี้มีมะ แก๊งลูกสาวมีไหมคะ มีป่ะแก๊งลูกสาวคือถ้าฟังไม่เข้าใจว่าแก๊งลูกสาวคืออะไร ถ้าใครเห็นน้องตุ๊ดน้องกระเทยอยู่ข้างๆช่วยดึงมาให้คริสนิดนึง มีไหม อยากจะให้มาร่วมร้องเล่นเต้นระบำ เฮ้ยอยู่เราอยู่คนเดียวใช่ป่ะไม่มีใครส่งเสียงอะไรเลยอะ เงียบมากเลยตั้งใจฟังสุดๆไม่มีข้อสอบนะคะวันนี้ ไม่มีข้อสอบคริสไม่ได้ไม่มีเงินรางวัลให้ อยู่ด้วยกันใช่ไหม อยู่นะ ไม่มีใช่ไหมพี่ไก่เราไม่มีน้องลูกสาวใช่ไหมน้ำเรามีลูกสาวไหม ไม่เห็น โอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะเพลงต่อไปนะคะต้องเต้นด้วยกันแล้วนะเราต้องร้องด้วยกันนะ